สบายดีพี่น้องสบายดี คลิปนี้กา แมวลิงก็สิมาเว้าเคสเคสหนึ่งเนาะพี่น้อง แมวลิงเห็นแล้วก็คาใจ ลิตนเพิ่นเนาะพี่น้องลิตนเพิ่นคาใจแบบว่า เฮา เฮาเคยพ้อแบบว่าการเจ็บป่วยเนาะพี่น้อง ก็อยากให้ดีให้เซาอิหยังนี่นะ เห็นเขาเจ้าแชร์มาหลายหลายพี่น้องเห็นแชร์เห็นหลายช่องถ่ายเนาะ ก็เห็นแชร์มาทาง Facebook แล้วเพิ่นก็ ออกขอความช่วยเหลือทาง TikTok เนาะพี่น้องทาง TikTok แมงลิงก็ติดตามเพิ่นได้สักพักหนึ่งเลยพี่น้องแบบว่าเห็นผ่านๆเห็นก็เห็นเพิ่นใน TikTok นี่ สักพักหนึ่งแล้วแหละ ก็ก็ตอนแรกก็คิดว่าเพิ่นเพิ่นท้องเนาะพี่น้องคิดว่าเพิ่นท้อง พอแล้วเห็นเบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งคอมเมนต์เบิ่งหยังบ่แม่นเนาะพี่น้องบ่แม่นท้อง เพิ่นออกคลิปขอความช่วยเหลือ เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นมะเร็งมะเร็งมดลูกเนาะพี่น้อง เพิ่นเป็นมะเร็งมดลูกเพิ่นว่า แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ในระยะใดเนาะ เพิ่นเป็นมะเร็งมดลูกแลขออนุญาตนะพี่น้องท้องเพิ่นนะ คือคนท้องนี่พี่น้องใหญ่กว่าคนท้องอีกใหญ่กว่าคนท้องเก้าเดือนใหญ่กว่าแม่น้องลิงที่ถือพาเก้าเดือนอีกพี่น้อง ท้องเพิ่นสิใหญ่บัดนี้เพิ่นก็สิจ่อยสิผอมเนาะเพิ่นชื่อว่าพิมพ์ เพิ่นมีชื่อว่าพิมพ์เนาะพี่น้องสาวพิมพ์เพิ่นบ่เคยมีลูกมีผัวบ่เคยมีครอบครัวเนาะเพิ่นก็ยังเบิ่งก็ยังอายุยังน้อยแหละประมาณซาว ซาวน่าสิซาวเอ็ดซาวสองเนาะ คน คนใกล้ๆบ้านแม่น้องลิงเองเนาะเพิ่นอยู่บ้านหนองเม็กเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต ไปทางใหม่บ้านใหม่บ้านใหม่หนองหว้าพู้นแหละนะพี่น้องทางบ้านคึมสว่างทางบ้านใหม่หนองหว้าพู้นแหละ คึมสว่างพู้นแหละนะพี่น้อง ก็ห่างจากบ้านแม่น้องลิงนี่คันแม่นไปทางตรงบ่ได้ไปทางบ่ได้ไปทางโค้ง แม่นไปทางตรงก็สิห่างกันประมาณ หกเจ็ดหลักเจ็ดแปดหลักเจ็ดแปดโลจังซี้เนาะพี่น้องเจ็ดแปดกิโลจังซี้แต่ถ้าไปทางโค้งไปทางบ้านคึม ขออนุญาตเนาะไปทางบ้านคึมแล้วเข้าทางบ้านใหม่แล้วไปทางบ้านหนองเม็กไปทางบ้านคึมทางบ้านเจซีน่ะก็สิไกลเนาะพี่น้อง ไปทางบ้านเจซีเพิ่นสิไกลได้ทางดีแต่ว่าไปทางลัดลัดโคกลัดป่าไปนี่ สิบ่ไกล เพิ่นก็ เป็นหนักหั้นแหละพี่น้องก็ถือว่าหนักเนาะท้องเพิ่นก็ใหญ่แรงแข็ง ก็เห็นหลายช่องหลายคนผู้ใหญ่ใจดีก็ ไปมอบ มอบให้เนาะ พอได้ใช้ได้จ่าย มอบเงินให้พอได้ใช้ได้จ่ายซื้ออยู่กิน เพราะเพิ่นก็ขาดเขินนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ขาดเขิน เพิ่นอยากไปหาหมอ เพิ่นเว้านะ อยากไปหาหมอ แต่ว่าผู้ข้านี่บ่มีเงิน พ่อแม่ก็ทุกข์ยากเนาะ ก็ปรึกษากับพ่อกับแม่อยากไปหาหมอ พ่อแม่ก็ว่าสิไปกู้ยืมหนี้ยืมสินให้ แต่เพิ่นน่ะก็หนักใจ ย้านแบบกู้มาแล้วบ่ เฮาบ่ส่วงบ่เซาบ่ดีขึ้น ย้านแบบว่าใช้ค่าใช้จ่ายหลายกว่าเก่านะ พ่อแม่สิเป็นหนี้ เพิ่นละว่านะ ก็ได้เห็นเพิ่นออกความช่วยเหลือเนาะ แม่น้องลิงก็ดีโตนดีตน เดี๋ยวแม่น้องลิงสิขึ้นรูปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แม่น้องลิงสิขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะ สิขึ้นรูปให้เบิ่งว่าเพิ่นเป็นหน้าตาจั่งใด แบบว่าอากาศ แบบว่าเพิ่นเป็นคนหุ่นจั่งใด เป็นจั่งใดหั้นนะพี่น้อง แม่น้องลิงสิขึ้นรูปให้เบิ่ง แต่ว่าเห็นแล้วก็ดีตนเนาะ ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีได้เห็นแหน่เด้อพี่น้อง เห็นแล้วก็เมตตาสงสารเพิ่นแหน่เนาะ แบบว่าช่วยให้แบบได้ใช้จ่ายชีวิตประจำวันบ่ หรือว่าช่วยจั่งใดเนาะ ถ้าช่วยถึงขั้นได้รักษานี่ก็สาธุเลยพี่น้อง บุญ บุญสุดๆเลยก็สาธุเนาะ เพราะเพิ่นก็อยากหายอยากเซา เพิ่นก็บ่เคยสร้างครอบครัวเพิ่นว่า แม่ลิงก็ได้ยินข่าวๆอันนี้พี่น้อง ว่า ว่า ว่าผู้ข้านี่บ่มีลูกบ่มีผัว ได้อยู่นำพ่อนำแม่ อาศัยนำได้อยู่แต่พ่อนำแม่ บ่มีครอบครัวหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่นก็ยังน้อยอยู่ แต่ว่าท้องเพิ่นนี่ใหญ่ ใหญ่แข็ง แม่ลิงเห็นเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้อง เห็นเมื่อคืนนี่ เห็นแล้วก็มานอน นอนหดหู่ใจสงสารแหละพี่น้อง แบบว่าง่ายๆก็นอนไห้หั้นแหละเนาะ คิดใส่เจ้าของเป็น คิดใส่ลูกชายเป็น ก็ยังอยากให้หาย อยากให้ดี อยากให้เซาหั้นนะพี่น้อง ก็คิดใส่เจ้าของ ขนาดลูกนี่เราก็ยังอยากให้ส่วงให้เซา เขาเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากให้ลูกส่วงเซาเนาะ แต่ว่ามันก็ มันก็เว้าถึงเรื่องค่ารักษานี่ก็ ก็สิสุดๆอยู่เนาะพี่น้อง ก็สิหนักอยู่เนาะ เบิ่ง แต่ว่าอยากช่วยแบบให้เพิ่นใช้จ่ายซื้ออยู่ซื้อกินใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าเก็บโฮมไว้ไปรักษาจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็ยินดีเนาะ ก็ ก็ยินดี แม่ก็เว้าถึงก็แม่ลิงก็ยังอยู่ไทยเนาะพี่น้อง ยังอยู่ไทยแต่ว่าอยากนำ นำเรื่องนี้นี่มาเล่าให้พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีได้ฟังเนาะ เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน บ้านใกล้กัน บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะพี่น้อง ก็ยังมาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง ถ้าแม่นถ้าแม่นมีโอกาสคันแม่นมีโอกาสอยู่ดีมีแรงน้องบุญมีเซาหายกลับบ้านจั่งซี้เนาะพี่น้อง มีโอกาสน้องดีขึ้นดีหยัง ถ้าแม่นมีโอกาสมีบุญหรือว่ามีหยังแม่น้องหลิงก็อยากไปเยี่ยมเพิ่นอยู่เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นตาสงสารแรงอีหลีเคสหนักอีหลี ก็อยากไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยากไปอยากไป อยากไปเบิ่งอยากไปเห็นเพิ่นอยู่ ก็บ่แม่นว่าอยากเกาะกระแสดอกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็แม่น้องหลิงก็เห็นเขาเจ้าไปถ่ายช่องใหญ่ไปถ่ายอยู่บ่แม่นว่าช่องใหญ่ไปถ่ายช่องใหญ่แชร์มาแชร์ใน Facebook มา เห็นเห็นอั่นเฟซเฟซ เฟซอั่นยูทูบเบอร์แชร์มาอยู่อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าอยากเกาะกระแสหรืออิหยังดอกแบบว่าเห็นแล้วก็ดีตน เห็นแล้วก็ดีตนเนาะพี่น้องทั้งที่จริงก็บ่รู้จักกันดอกเห็นเพิ่นใน TikTok แรกๆเห็นเพิ่นเล่น TikTok คิดว่าเอ้าเลาถือพาบ่ผัดคือคือเว้าแนวเศร้าๆแท้อิหยังประมาณนี้นะ คือเว้าแนวเศร้าๆแท้ ติดตามมาเรื่อยๆอ่านเบิ่งคอมเมนต์มาเรื่อยๆไผก็ว่าสู้ๆสู้ๆอื้อเป็นหยังเด้ ก็มีโอกาสได้ติดต่อกับเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้ให้เพิ่นอั่น ไอ้ทักทักเฟซแม่น้องหลิงมาก็ได้ลมกันเพิ่นว่าอยู่บ้านหนองเม็กเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเป็นมะเร็งมดลูกเพิ่นว่าเนาะแต่บ่แม่น้องหลิงก็ถามไปว่าระยะใดน้อประมาณนี้นะแต่เพิ่นก็บ่ทันได้ตอบดอกพี่น้อง แม่น้องหลิงก็คิดว่า คิดว่าอยากถามหมอ คิดว่าอยากปรึกไอ้ลองถามหมอเฉพาะทางทางอยู่มุกเนาะ ว่าสิรักษาหายบ่ก็ได้ก็ก็ได้แบบว่าได้ถามได้คำแนะนำเว้าง่ายก็อยากได้คำแนะนำเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็อยากไปหาหมอหาหยัง อยากรักษาตัวเองอยากให้หาย อยากให้หายแล้วก็ อยู่กับครอบครัวเลี้ยงครอบครัวไปเนาะพี่น้องเบิ่งเพิ่นก็ เพิ่นน่าสิมีน้องสาวคนหนึ่งบ่หรือจั่งใดแม่น้องหลิงก็ยังบ่รู้ประวัติเพิ่นรู้คร่าวๆเห็นคร่าวๆเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยากนำเรื่องนี้ออกมา เสนอให้แบบผู้ใหญ่ใจดีได้เห็นได้รับรู้ฟังให้เห็นเนาะ ได้รับรู้ได้ฟังว่า มีมีเคสแบบนี้มีเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเว้าง่ายๆก็ แม่น้องหลิงก็คิดใส่เจ้าของเนาะพี่น้องคนที่หนักกว่าเราก็มีเนาะเขายังสู้ ส่วนแม่น้องหลิงก็สู้เนาะพี่น้อง <laughs> คิดนำลูกชายคุมื้อนี้ก็คิดคิด คิดนำลูกชายคิดนำลูกสาวเนาะคิดนำหลิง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 ก็อยู่บ้านก็โทรมาคุมื้อคุมื้อ โทรมาอยากเห็นหน้าน้อง มื้อใดแม่สิมา ลูกลูกสาวผัดเว้าผัดเว้าเป็นบัดนี้รู้จักแนวเว้า ลางเทื่อลูกเว้ามาจนค้อยนำลูก นั่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวอั่น แม่นิ้งก็สิขึ้นภาพให้เบิ่งว่าว่าเป็นจั่งใดเนาะว่าเพิ่นเป็นรูปแนวใด มาฮอดนี้ก็ขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ฝากผู้ใหญ่ใจดีเมตตาเพิ่นแหน่เด้อไปแล้วสบายดีสบายดี